อาณาจักรหริภุญชัย หัวข้อในการนำเสนอมีดังนี้ หนึ่ง การปกครอง สอง วัฒนธรรม สาม ศาสนา สี่ ความเชื่อ และ ห้า ภูมิปัญญา ประวัติ การก่อตั้งเมืองหริภุญชัย มีอธิบายในตำนานประเภทอธิบายเหตุ โดยใช้ศาสนาภูมิประเทศเป็นองค์ประกอบ คาดว่าเมืองแห่งนี้สร้างขึ้นตอนต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ตำนานสำคัญที่กล่าวถึงเมืองหริภุญชัย ได้แก่ จามเทวีวงศ์ ชินกาลมลิปกรณ์ มูลศาสนาและศาสนวงศ์ แต่งเป็นภาษาบาลี จามเทวีวงศ์ แต่งโดยพระโพธิรังสีระหว่างปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน ชินกาลมลิปกรณ์ แต่งโดยพระสิริรัตน์ปัญญาเถระ ราวปีพุทธศักราชที่ สองพันหกสิบ มูลศาสนาและศาสนวงศ์ แต่งโดยพระพุทธพุกาม และพระพุทธญาณ ไม่ทราบปีที่แต่ง สันนิษฐานว่าแต่งก่อนจามเทวีวงศ์และชินกาลมลิปกรณ์
เมื่อสร้างเมืองแล้วได้ทูลเชิญพระนางจามเทวี ธิดาเจ้าเมืองลพบุรี ซึ่งขณะนั้นเป็นชายาเจ้าเมืองรามปุระ และทรงครรภ์อยู่ด้วยมาเป็นเจ้าเมือง พระนางครองเมืองไม่นานก็ประสูติโอรสแฝดสององค์ คือ มหันตยติและอนันตยศ ต่อมาเกิดการสู้รบกับกลุ่มคนพื้นเมืองชาวลัวะ ชาวลัวะแพ้ต้องถอยหนีไป ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย พวกมิลักขะจากเมืองยศมาลายกทัพมาตีเมืองหริภุญชัย สามารถยึดครองเมืองได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พญาอัตราสาตกราช กษัตริย์เมืองหริภุญชัยยกทัพไปตีเมืองลพบุรี แต่กองทัพเมืองนครศรีธรรมราชได้ยกมาเพื่อจะยึดเมืองลพบุรี กองทัพเมืองลพบุรีกับกองทัพเมืองหริภุญชัยถอยหนีไปทางเหนือ กองทัพเมืองลพบุรีเข้ายึดเมืองหริภุญชัยได้ก่อน กองทัพเมืองหริภุญชัยต้องถอยลงมาทางใต้ เกิดเหตุการณ์ระหว่างเมืองหริภุญชัยกับลพบุรีและอื่นๆอีกหลายครั้ง ก่อนที่พญามังรายเจ้าเมืองเชียงรายยึดครองและผนวกเข้ากับอาณาจักรล้านนา ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ไทยอำมาตย์จากเมืองลำปางยกทัพมายึดเมืองหริภุญชัยได้ ต่อมาเมืองหริภุญชัยกลับมายึดเมืองคืนได้ ในที่สุดพญามังรายได้ยกกองทัพเข้ามายึดเมืองหริภุญชัยได้เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้ ร้อยสามสิบห้า พญายีบา เจ้าเมืองลำพูนองค์สุดท้ายต้องหนีไปอยู่เมืองลำปาง เป็นการสิ้นสุดความอิสความเป็นอิสระของเมืองหริภุญชัย ในปีนั้น อาณาจักรหริภุญชัยจึงสิ้นสุดหลังจากรุ่งเรืองมา หกร้อยสิบแปด ปี
พระนางจามเทวี เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย หริภุญชัยเป็นชื่อเหนือของเมืองลำพูน แผนผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มุมบนกว้าง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ยาว แปดร้อยยี่สิบห้า เมตร มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ ด้านทิศตะวันออกของตัวเมือง ติดกับลำน้ำกวง เคยเป็นแคว้นอิสระ นับตั้งแต่ก่อสร้างเมืองจนสิ้นสุดอำนาจลง เมืองหลวงคือลำพูน การปกครองปกครองแบบระบอบราชาธิปไตย ก่อตั้งราวปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สิ้นสุดราวปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ปฐมกษัตริย์คือพระนางจามเทวี กษัตริย์องค์สุดท้ายคือพระยายีบา มีพระมหากษัตริย์ครองเมืองทั้งสิ้น สี่สิบเก้า พระองค์
วัฒนธรรมภาษาพบการใช้อักษรมอญแบบหริภุญชัย มีความคล้ายคลึงกับอักษรมอญโบราณที่ปรากฏบนศิลาจารึกมอญเจดีย์ ศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลมาดังนี้ หนึ่ง อิทธิพลวัฒนธรรมปาละพุกาม สอง อิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดี สาม อิทธิพลวัฒนธรรมพยูพุกาม สี่ อิทธิพลเจดีย์ลังกา ศิลปะและประติมากรรมของหริภุญชัย วิวัฒนาการงานศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอื่น ๆ จนเกิดการผสมผสานเข้าด้วยกันและคลี่คลายเป็นศิลปะที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง แผ่นนูนพระพุทธรูปทองคำ ศิลปะหริภุญชัย พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ลักษณะเป็นแผ่นนูนพระพุทธรูปทองคำ ยืนอยู่ภายในซุ้ม รองรับด้วยฐานบัว พระพักตร์ค่อนข้างกลม พระเนตรเหลือบลงต่ำ พระขนงต่อกันเป็นรูปปีกกา ครองจีวรยาวลงมาถึงข้อพระบาท สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพุกาม
พระพิมพ์ดินเผา ศิลปะหริภุญชัย พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด หนึ่ง พบที่กู่แดง เดิมอยู่ที่วัดช้าง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน พระภิกษุบุญหีบ พรหมเสโน วัดจามเทวี อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มอบให้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราชที่ สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สอง ได้มาจากจังหวัดลำพูน นางจัน มุสิโปดกมอบให้ พระพิมพ์ดินเผาทรงสามเหลี่ยมแสดงรูปพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ประทับนั่งอยู่บนฐานบัวหงายภายในซุ้มเรือนแก้วอยู่ตรงกลางภาพ และรายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดเล็กจำนวนเก้าองค์ ซึ่งพระพิมพ์ลักษณะนี้บางครั้งก็เรียกว่าพระสิบ ตามจำนวนพระพุทธรูปที่ปรากฏอยู่ในภาพ สำหรับคติการสร้างพระพิมพ์มีความเกี่ยวข้องกับการรับเอาพระพุทธศาสนาจากทางภาคกลางเข้ามายังดินแดนในแคว้นหริภุญชัย และก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมในการสร้างพระพิมพ์เป็นจำนวนมาก สถาปัตยกรรม รูปแบบสถาปัตยกรรมเจดีย์อันเป็นเอกลักษณ์ของหริภุญชัย เกี่ยวเนื่องกับรูปแบบทรงปราสาท นอกจากได้รับอิทธิพลจากพม่าแบบพุกาม ยังมีลักษณะบางประการที่เกี่ยวเนื่องกับสถาปัตยกรรมแบบทวารวดีด้วย สถาปัตยกรรมที่สำคัญ เช่น เจดีย์กู่กุด เป็นต้น
ศาสนาในอาณาจักรหริภุญชัย กษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรหริภุญชัยมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ซึ่งสันนิษฐานว่ารับอิทธิพลมาจากมอญ มีการสร้างวัด โบราณสถาน โบราณวัตถุมากมาย ทำให้อาณาจักรหริภุญชัยกลายเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาในภาคเหนือ ซึ่งยังคงปรากฏหลักฐานจนถึงปัจจุบัน เช่น เจดีย์วัดกู่กุด หรือวัดจามเทวี จังหวัดลำพูน เจดีย์ช้างยืน วัดพระธาตุหริภุญชัย เจดีย์วัดโลกโมฬีอาราม
เมืองหริภุญชัยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ปี ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุมชนขนาดเล็กที่มีความนับถือผี ไสยศาสตร์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามบรรพบุรุษของตน จากหลักฐานพบว่าพระนางจามเทวีเป็นผู้นำพระพุทธศาสนาเถรวาทจากทวารวดี ลาโว้ มาประดิษฐานในเมืองหริภุญชัย และนางก็ทรงเป็นต้นแบบของการปกครอง และองค์อัครปฐมภพส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา หลักฐานโบราณคดีทางพระพุทธศาสนาในลำพูนแยกเป็นหลักฐานสำคัญสองประการ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มเอกสาร เช่น จามเทวีวงศ์ ชินกาลมาลีปกรณ์ มูลศาสนา เป็นต้น สอง กลุ่มโบราณคดีและวิเคราะห์ เช่น
เศียรพระพุทธรูปศิลา สูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหริภุญชัย ลักษณะคือเม็ดพระศกค่อนข้างใหญ่ พระพักตร์ค่อนข้างกลม พระนลาฏกว้างเล็กน้อย สัมพันธ์กับพระโขนงซึ่งต่อกันคล้ายรูปปีกกา พระเนตรหรี่ลงต่ำ พระนาสิกค่อนข้างใหญ่ ริมพระอบอิ่ม คือลักษณะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปแบบทวารวดีทางภาคกลาง เศียรพระพุทธรูปศิลาแลงโกลสูงประมาณ สี่สิบสี่ เซนติเมตร ลักษณะท้องถิ่นของพระพักตร์ ลูกเหลี่ยมรี พระนลาฏกว้าง มีขอบลาย พระศกชัดเจน พระโขนงต่อแนวคล้ายปีกกา พระนาสิกค่อนข้างใหญ่ พระอกแย้มยิ้ม ริมพระโอบบนมีลายพระมัสสุ ริมพระโอบล่างหนา พระวรกายส่วนบนพระพุทธรูปสำริดนูนสูง เศียรและองค์สูงประมาณ เก้าสิบห้า เซนติเมตร พุทธศตวรรษที่ สิบแปด ณ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหริภุญชัย ลักษณะคือพระพักตร์และเครื่องแต่งกายพระพักตร์ จัดว่าอยู่กลุ่มเดียวกับเศียรพระพุทธรูปจนามของเจดีย์แปดเหลี่ยม การที่เศียรและองค์พระพุทธรูปสร้างใหม่ประเภทนูนสูง จึงต้องมีแผ่นผนังรองรับผนังขนานนามของเจดีย์ พระภิกษุสาวกดินเผา สูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ณ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเชียงใหม่ ลักษณะคือใบหน้ากว้าง เคิ้ยวต่อรูปปีกกา หน้าผากกว้าง คือส่วนที่คล้ายคลึงกับพระพักตร์ของพระพุทธรูป แต่ความที่เป็นรูปพระภิกษุหรือพระอรหันต์ก็ตาม ตาจึงมักเบิกโต แตกต่างจากพระเนตรที่หรี่ลงต่ำ พระพุทธรูปอนึ่งศีรษะที่ไม่มีอุษณีษะ แตกต่างจากพระเศียรของพระพุทธรูปที่มีเสมอมา ถ้าพนมมืออยู่เฉพาะรูปพระภิกษุหรือรูปเทวดา
ความเชื่อของหริภุญชัย คนทางภาคเหนือมีความเชื่อว่าพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระธาตุประจำปีของคนที่เกิดปีระกา ที่ควรจะต้องไปไหว้บูชาดวงสักครั้ง เมื่อมีโอกาส โคมไฟหลากหลายสีสันสวยงาม สุดยอดงานฝีมือของคนในชุมชนท้องถิ่นจังหวัดลำพูน เมืองหริภุญชัยในตำนานยังเล่าว่าการเกิดขึ้นของเมืองหริภุญชัยสัมพันธ์กับความเชื่อทางพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จเยือนเพื่อโปรดสัตว์ และทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตจะเกิดเป็นเมืองหริภุญชัยขึ้น รวมถึงเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุของพระองค์ด้วย จากนั้นอีกหนึ่งพันปีต่อมา ฤๅษีห้าองค์ได้ร่วมกันสร้างเมืองพร้อมกะเชิญพระนางจามเทวีแห่งเมืองละโว้มาปกครอง
พระธาตุหริภุญชัย สร้างในปี พ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด โดยพระเจ้าอาทิตยราช เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ประกอบด้วย ธาตุกระหม่อม ธาตุกระดูกอก ธาตุกระดูกนิ้วมือ และธาตุย่อยอีกเต็มบาทหนึ่ง ตามตำนานพระธาตุหริภุญชัยกล่าวว่า ลักษณะขององค์พระธาตุที่สร้างแรกเริ่มเดิมทีเป็นไปตามพุทธทำนายคือ เป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมทรงปราสาท สูงสิบสองศอก มีซุ้มทวารเข้าออกทะลุกันได้ทั้งสี่ด้านมีปราสาทศิลาแลงสี่เหลี่ยมอยู่มุมละองค์ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุหริภุญชัยนั้น ดูได้จากพุทธศาสนิกชนที่แวะเวียนกันมาสักการะไม่ได้ขาด โดยเฉพาะวันพระใหญ่นั้นจะเนืองแน่นทีเดียว ซึ่งที่นั่นมีชุดเทียนพระเก้าเอาไว้บริการผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายด้วย
ศูนย์ศิลปหัตถกรรมที่สำคัญ หนึ่ง ศูนย์ศิลปหัตถกรรมผ้าไหมยกดอก มีงานศิลปหัตถกรรมประเภทผ้าทอพื้นเมืองที่สวยงามรู้จักกันในนาม ผ้าไหมยกดอกลำโพง สอง หัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือ สาม หมู่บ้านกะเหรี่ยงพัฒนาห้วยลา เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ยังคงประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิม กิจกรรมที่น่าสนใจ คือ การทอผ้าผ้าแบบดั้งเดิมโดยใช้แอวเป็นกี่ในการทอ สี่ หมู่บ้านแกะสลักบ้านทา หมู่บ้านแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตไม้แกะสลักเป็นรูปแบบต่างๆ เช่น รูปคน รูปสัตว์ เครื่องประดับบ้าน เป็นต้น ห้า หมู่บ้านสานหมวกไม้ไผ่ หมวกใบลานบ้านแป้น เป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือและมีอาชีพหัตถกรรมสานหมวกไม้ไผ่ หมวกใบลานรูปแบบต่างๆ ที่สวยงามราคาไม่แพง งานฝีมือ เช่น ผ้าฝ้าย จักสาน ผักใบตาล ตากตุ่น การผลิตสัมมาอาชีพ เช่น ทำน้ำผึ้ง ยากันยุง หมวก การตีตอง ทุบหอง ตีเหล็ก ประเพณี เช่น ประเพณีสลากย้อม เป็นประเพณีของคนยองในจังหวัดลำพูน ที่จัดขึ้นหลังออกพรรษา รูปแบบคล้ายกับสลากภัตของภาคกลาง คือ เป็นการทำบุญโดยไม่ได้ระบุผู้รับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ คติความเชื่อของชุมชนยองต่อประเพณีสลากย้อม